คนอีสานหรือหรือคนคนไหน พ่อมึงเป็นคนอีสานอ่ะ เจ้าไม่ตายเลย ไอ้คนอีสาน กบฏ เมื่อทำไม่ได้ผมตายผมไม่ตาย ไอ้ไอ้คนอีสานกบฏไอ้คนอีสานกบฏ พ่อแม่มึงอ่ะคนอีสานไหม ถามมึงอ่ะ
เหี้ยปาดหน้าเขายังมาหาเรื่อง
คนอีสานกบฏ มึงว่าจริงว่า
เมาด้วย เต้ยอย่าบังดิ
มึงรู้ไหมกูเนี่ย กูยังพูดจะคำเลย มึงว่ากูอ่ะว่ากูรถชนมึง มึงถามเนี่ย
เดี๋ยวสองหมื่นป่ะหนึ่งตัว
ไอ้อีสานกบฏ
ถ้ามันตัวไม่หนานะไอ้สัตว์
เออไอ้เหี้ยตัวแม่งหนาไงกูไม่กล้าลงไปว่ะ ไอ้เหี้ยแต่แม่งกระทืบกูขาหักงานเข้ากู
นี่แต่ผมอยากช่วยเขาอ่ะ มีของด้วย ผมกลัวแม่งมีปืนไอ้เหี้ยไม่ได้หรอก
เออ
พี่ผมแจ้งแล้วแจ้งแล้วพี่
เจ้าพี่มัน
ผู้โดยสารป่ะ
ฮะ
ผู้โดยสาร
เฮ้ย ทำไมชนรถเขาอีกอ่ะ
เป็นไรพี่ผมว่าเป็นไร
ชนมึงละถ่ายรูปเลย ถ่ายรูปเลย ไอ้ไอ้ไอ้สากบฏ แค่นิดหน่อยมึงก็ไม่ให้กู มึงอ่ะมึงถูกรถกูอ่ะกูกูจะทำเลย เอาแค่ไป ถ่ายถ่ายไป ถ่ายไปเลย ถ่ายมา อ่ะมึงถ่ายถ่ายกูคุ้มเสร็จแล้วเสร็จแล้วคุณโทษ
เป็นไรวะพี่
เยี่ยม ถอยรถ เยี่ยม เยี่ยม ถอยรถแล้วเข้าไปที่อู่ก่อน
ได้ ผมไม่ได้ชนมันจะต้องกันว่าตรงนี้ผมชนเนี่ย ถ้ามันเสียเท่าไหร่ให้มันเอาให้ประกัน เดียวไป